เทรนด์บ๊วยเค็มรู้จักปะคืออะไรที่รู้เค็ม
อยากมีประสบการณ์การแต่งหน้าภาษาจีนสักครั้งในชีวิตค่ะ บอกเลยนะคะ สายคอนเทนต์แบบเราเนี่ยพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ที่จะตามมาแต่งหน้าถึงประเทศจีนค่ะ ร้านที่เราเลือกใช้บริการนะคะ ตั้งอยู่ย่านกวางจายค่ะ แบบเขาเนี่ยมันเยอะมากจริงค่ะทุกคนว่าไม่ได้มีในใจมาก่อนหน้านะ เลือกไม่ถูกเลยอะนางพญางูสีทองแบบนี้ มันโดนจริตเรามากที่สุดสวยมาก ลบเครื่องสำอางที่เราแต่งมาก่อนหน้านี้ให้หมดนะ แป้งทารองพื้นขาวๆเขาจะไม่ได้ทาแค่ชั้นเดียวนะทุกคนทาหลายรอบมากตึบเลยนะรองพื้นแบบโอเวอร์อัศจรรย์ใจรอดูที่ผลลัพธ์นะคะ ว่ามันเป็นยังไง งานตาเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่ามันจึ้งตรงขนตานี่แหละ ความยาวที่แบบสะพรึงงานคิ้วนะคะ ที่เขาเขียนเห็นปะทีละเส้นทีละเส้นแบบ feel วาดภาพระบายสีงานละเอียดจริง
ความใฝ่ฝันอยากเป็นนางเอกหนังจีน
อันนี้ก็คือผมจริงนะคะ แล้วก็ใส่ hairpiece เข้าไป ดูดิทุกคนว่างานผมมันอลังการอะไรขนาดนี้ นั่นนั่นนั่นเห็นงูบนหัวไหมมันเลิศอ่ะดูดิ รู้สึกว่าตัวเองสวยมากตอนเนี้ย ส่วนพี่สาวว่านะคะ นางจิ้งจอกหางแดงนะคะ ดูขนตาเขาสิทุกคน ขนตาเขาเลิศเนาะ พอแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะพาเราไปถ่ายรูป
มาจากไหนวะ
ไม่ต้องกังวลเนาะเขาอะบอกท่า pose ขาวจั๊วะเขาก็จะเอาไป retouch ให้ตามแพ็กเกจที่เราเลือกเลยนะคะ ว่าได้กี่รูปอะไรอย่างเงี้ยประมาณ หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาทประมาณนี้แล้วแต่ชุดแล้วแต่แบบเลย ไปเดินเล่นถ่ายรูป แล้วก็ได้รูปสวยๆกลับบ้านแบบนี้เลยค่ะ